อุ้ย ไข่นี่เฟาโอ้ย ฟอ เว้าผิด นะนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้แต่ ทำไมมาลักแตกล่ะคะ ค่อยยังไม่มาถึงเลยมาแตกรอแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามาเลาะป่าอีกแล้วค่ะมาผู้เดียวบินเดียวค่ะอาพาไปอยู่อาพาไปเฮ็ดธุระเรื่องปลาร้าที่เพิ่นนำเข้ามาขายนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะ พาเลาะป่าเนาะค่ะเนาะว่าเฮาสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่นะคะเนาะไปเลยจ้า พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอย่างนี้เสื้อมาเท่าให้เท่าเงินไทยพ่อแม่ค่อยโอ้เห็ดเพิงเลียด เห็ดเพิงเลียดค่ะเห็ดเพิงเลียดเท่าแล้วเราไว้นี่แหละให้เราเป็นนอเป็นแนวเนาะค่ะเนาะ เอาก็ย่างหา ดอกอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ ไปเลยจ้ะ มันต้องมีอีกแหละพี่น้องค่ะ นี่อะไรเอ่ย อันนี้เห็ดรังแตก เห็ดรังแตกที่เขาเก็บประจำนะคะ แต่ดอกนี่เท่าอันนี่แล้วเอาเราไว้นี่ แม่อันแมงจอเราแล้วไปต่อจ้ะ ย่างมาหอดปลาเห็ดนี่แซ่บจนต้องมาเก็บอีกพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปแกงให้เบิ่งโอ้ยทรมานดังเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดินแมงวันมากมากนั่นของกระโพค่ะ แซ่บจนต้องมาหาอีกเนาะค่ะเนาะ สิแตกหลายแล้วล่ะพี่น้องค่ะโอ้นั่นค่ะไข่หนึ่ง โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ได้หนึ่งไข่แล้วจ้าหาต่อพี่น้องค่ะ งวดว่าหันก็สีลายตามีพี่น้องบอกว่าลายตาไหลว่าสั้นว่าขากล้องพังเด้อค่ะเด้อขากล้องพังงวดว่าหันนู่นน่ะแม่นหลี เบิ่งแน่ค่ะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับพี่น้องผู้เพิ่งนั้นคนอยากเบิ่ง คือว่าพาให้เบิ่งในยายตอน อันงวดว่าหันก็พาให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อพาให้เบิ่งช่วงกลางๆคลิป เดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง มื้อนี้สิพาให้เบิ่งอีกค่ะ มันแตกหลายแล้วมันละหมิ่น หมิ่นคับโคก หมิ่นคับโคกอันยังเสียนแตกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ยแมงวันโอ้ยอันยุง โอ้ยยังมาตอมข่อยหลาย ข่อยบ่คันได้ว่าท้าหน้าอยู่จะเฝ้าตอมข่อย เสร็จละมองนึงเห็นตุนๆอยู่เสร็จละ มางวดบางหันหลายหลาย บัดนี้แตกขึ้นหลายแล้วพี่น้องค่ะ แตกหลายแล้ว พุ้นนะ พุ้นนะ แตกหลายแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อ อันนี้ตุนๆ แม่นบ่นี่ ปานหาเห็ดไข่ผอแล้วค่อยได้บาดนี้ เอ้ย เนาะ โอ้ย ไข่นี่น้อยอยู่ ไข่นี่น้อยไป สงสัยแตกขึ้นหลายแล้วพี่น้องค่ะ บ่หลายคืองวดว่าหั่น แต่ก็บ่แน่ดอกค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปแกงงวดนี่ นี่ค่ะ เป็นตุนๆ นี่สิแม่นบ่นี่ แม่นอีหลีพี่น้องค่ะ แม่นอีหลีจ้ะ นี่ ใหญ่อยู่ค่ะ ไข่ใหญ่อยู่ คันน้อยกว่านี้บ่เอาค่ะ เพราะว่าใจบ่หลาย คันน้อยกว่านี้ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นี่ นี่ค่ะ คันน้อยกว่านี้อะนะ ขาบ่ใหญ่ แต่ก็เป็นบางดอกดอกค่ะ เป็นบางดอก บางดอกก็ใหญ่ บางดอกก็น้อย แล้วแต่ โอ้ย ฮอยมันแตกขึ้นหมดแล้วนี่ งวดที่แล้วเอาบ่หมด นี่ค่ะ โอ้ ว่าสิเหยียบแม่นบ่เนี่ย โอ้ย โอ้ย ถ้าใส่เป็นเห็ดเผิ่งซะ เหยียบหั่นนะ นี่ค่ะ ฮอยมันแตก มันแตกขึ้นเขาแล้วค่ะ เหม็น แต่สีขาวนี่ สีขาวนี่ บ่เหม็นทอ บ่เหม็นทอสีเขียวเด้อ อันนี้ดอก อุ้ย อันนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว ด่าง อันเมือกแตกแล้ว นี่ นี่ แมงวันตก โพดโผ คือสิหอมคักเนาะ แมงวันก็มักมักแนวจังสิ นี่ค่ะ โอ้ตาย ของงาไม้ลบซะ อุ้ย ไข่ โอ้ย ไข่ใหญ่แท้เนาะ นี่กำลังว่าสิว่า นี่ค่ะ ไข่เบ้อเร่อเลย มีอีกบ่ มาคนเดียวก็สิเงียบแน่เด้อค่ะเด้อ บ่มีเสียงวีดวายกระตู้หู พุ้นไข่หนึ่งพี่น้องค่ะ เห็ดตูดปูดอยู่ เห็ดตูดปูดอยู่ ไข่ใหญ่ค่ะ คือหลายหน่วยค่ะ หลายหน่วยวันนี้ อุ้ย ไข่นี่เฟา โอ้ย ฟอ เว้าผิด นะ นะ นี่ นี่ โอ้ แต่ทำไมมาลักแตกล่ะคะ ค่อยยังไม่มาถึงเลย มาแตกรอแล้ว สามสี่หน่วยเลยจ้ะ หม่องนี้ โอ้ อุ๊ย อันนี้ดอกออกแล้ว นี่นี่นี่ อันนี้ดอกขาวขึ้นมาขาว นี่ดอกเขียว นี่ขามันที่เฮากินเนาะค่ะเนาะ ขามันที่เฮากินนี่ คันมันเฒ่าแล้วมันก็สิเว้าจังซี่ มันออกแล้วมันเว้าโลดพี่น้องค่ะ บ่คือน่ะ ซุมเป็นไข่ คันซุมเป็นไข่จังแน่นคือในบักถั่วดินนี่ ยำแซ่บ คันนั้นดอกได้ตูนออกมาจากไข่แล้วอัน บ่เป็นตากินแล้วค่ะ เฮาก็นำเก็บนำซุมมันบานนี่แหละ มันก็จุ่มอยู่นำกันนี่แหละค่ะ บ่ไปไสดอก มันก็สิอยู่เลาะๆเลาะๆกันนี่แหละ นี่ นี่ แม่นบ่นี่ บ่แม่นซ้ำ มันตั๋วข่อย มีแต่ดอกบาน เฮ้ย นี่นี่นี่ อุ้ย อุ้ย คือไข่ใหญ่แท้บัด ไข่ใหญ่มาก ไข่หนึ่งพี่น้องค่ะ ตุนมุกกุกอยู่นี่ เสร็จละ ตากะเหลียวหาได้แล้วนี่ นี่ค่ะ แดดดี เพิ่นว่ามื้ออื่นก็สิดี แต่ว่าสิดีส่ำใดมื้อนี้ เขาเจ้าว่าแดดดีมื้อนี้ มื้อฮือฝนตกว่าซั่น เอ้ย คือบ่ขึ้นเห็ดเผิ้งให้จักดอกสองดอกแน่ นี่ค่ะ เพราะว่าป่าเห็ดเผิ้งไปย่างแล้วว่าหั่นบ่คันได้โผล่อยู่ ฝนตกเมื่อคืนนี้ ป่าเห็ดผึ้งเรายังบ่โผล่เทื่อละดอกสองดอก เพราะเป็นบุญตาเนาะพี่น้องค่ะ ฤกษ์ดีแล้ว ฤกษ์ดีแล้วมันโผล่เนาะพี่น้อง คือมีดอก อันนี้โผล่ โอ้ย เอาดอกน้อย แตกแล้วอันนี้ นี่ค่ะ เป็นลูกกุกเลย มีอีกไหม มีอีกบ่ ได้หลายแน่แล้วค่ะ คือเป็นตุ่นๆ แม่นอีหลี โอ้ย หมุนไวโพด ขอโทษด้วยค่ะ ปฏิภากันตาลาย อันนี้เด้ อันนี้ไข่น้อย ไข่น้อย ไข่น้อย นี่ล่ะ น่ะ แม่นอีหลี ฮะ แม่นอีหลี แต่ว่าถุงอยากเฟาๆ บ่เป็นหยัง ยังบ่ทันได้ออกหมด ยังออกไม่หมด เต พี่น้องค่ะ เตเบิ่งวันบ่แม่น แม่นอีหลี ไข่บักใหญ่ ถืกบาทา นางผีเสื้อสมุทร นี่ค่ะ นี่ก็ไข่บักใหญ่ค่ะ แม่นบ่นี่ เห็นดอกมันอันนี้ดอกหวา เห็นดอกอันนะ ดอกมันขึ้นนี่ก็เลยก้มเบิ่ง แม่นอีหลีพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ นี่ให้มันได้รุ่นนี่แหม ให้มันได้รุ่นนี่มันจั่งหน่วยใหญ่สะใจเลยจ้า ให้ได้รุ่นใหญ่ๆจั่งสิจั่งแซ่บ เห็ดอย่างนี้พี่น้อง นี่ก็ดู โอ้ย เห็ดหลังแตก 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 เป็นไงดอกเบิ่งก็ดู ว้าย เอาได้อยู่ค่ะ เอาได้อยู่ ดอกงามอยู่ค่ะ ฤกษ์งามยามดี เห็ดหลังแตกมาจากนั้นก็เห็ดเผิ้งตามนะคะ หาต่อ นี่ก็ได้แกงแซ่บคือเห็ดปวกนี่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็ดกอบ่ เบิ่งกัน แม่นอยู่ค่ะ เห็ดกอ โอ้ย ดอกนี้อยากเฒ่าแล้วค่ะ ดอกนี้อยากเฒ่าแล้ว เห็นอยู่ทางพุ้นอีกสองดอก สองสามดอก หั่น แม่นอีหลี นี่ค่ะ มอลอแม่แล่เลยค่ะ ดอกนี้เฒ่าแล้วค่ะ น้องค่ะ เบิ่งหญ้าเอ็นยืด สิเก็บหญ้าเอ็นยืดเป็นเฮ็ดน้ำยานางค่ะ งามๆ ซะละเบิ่งแน่ บ่มีแนวใส่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ ก็เพิ่นสิเอิ้นหญ้าเอ็นยืด สิบ่ถอนเด้อค่ะมื้อนี้ สิเด็ดเอาแต่ใบมัน เพราะว่ามันจั่งเบิ่งเอ็น คือเอ็นนี่ค่ะ เบิ่ง ยืดไปนำมันนี่ เบิ่ง สิบ่ถอนค่ะ สิเด็ดเอามื้อนี้ เพราะว่าถอนไปงวดนั้น ย้านมันบ่เกิด ย้านบ่มีให้เก็บอีก เพราะว่ามันพันธุ์ใหญ่ อันนี้แฮงพันธุ์ใหญ่คักค่ะ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาใส่แต่ใบเนาะค่ะเนาะ เฮาใส่แต่ใบ เฮาก็เลยสิบ่ถอนค่ะ เฮาใส่แต่ใบ เฮาสิไปปั่นเป็นน้ำยานางเนาะค่ะเนาะ แทนน้ำยานาง แกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องทางยุโรป คันผู้ใดบ่เคยลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยายตาการันตีแล้วจ้า เบิ่งเอ็น ยืดออกมา งามงาม ป่านี่งามกว่าป่าที่เอาก่อนมื้อนั้น หาอันงามๆ โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเอาอันนะ ผักติ้วไปพร้อม ไปแกงใส่ ครบสูตรเลยจ้ะ ได้ฮอดผักติ้ว ได้ฮอดน้ำหญ้า ได้ฮอดหญ้าเอ็นยืดไปเฮ็ดแทนยานางค่ะ เกสรหญ้าเหี่ยลง มึงเนี่ยใบ โพดโพพี่น้องค่ะ เฮ็ดไว้งวดก่อนเหลือสองถุง สิได้อันนะ เก็บไปเฮ็ดไปอีก แต่ว่าอันเขาเจ้าตัด มันเป็นอันสวนส่วนโต บ่มีหมา บ่มีแมวมา เนี่ยพี่น้องค่ะ บ่มีหมามีหยังมานี่ ขี้ใส่เยี่ยวใส่ค่ะ เขาเจ้าเลยตัด ตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่ มันก็เลยมีให้เฮาเก็บอยู่บ่เซาค่ะ ฮ่อมนี่ปะ แต่ว่าฮ่อมก่อนนั่น อันน่ะ มันอยู่ข้างสวนเขาเจ้า ข้างสวนเขาเจ้า แต่หม่องนั้นมันก็บ่มีหมามีแมวดอก แต่ว่ามันทางบ่คืออันน่ะ มันก็บ่คือหม่องนี้เนาะ เขาเจ้าตัด ฮ่อมนั้นเขาเจ้าก็ตัดคือกัน เพราะว่ามันอยู่ข้างสวนค่ะ เฮาสิกินหยังเฮาก็ระวังเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโรคภัยนี่แฮงแต่เปิดบ้านเปิดเมือง แฮงแต่หลาย แฮงแต่เพิ่มขึ้นค่ะ ติดเพิ่มขึ้น ตายเพิ่มขึ้น บ่แม่นว่าดีขึ้นเด้อ นี่ค่ะ นี่ ผักชีจากธรรมชาติจ้า ไปแกงใส่เห็ดตาโล่ <laughs> คือเห็ดตาโล่ เอิ้นเห็ดตาโล่แล้วเนาะพี่น้อง ไปแกงใส่เห็ดไข่แม่มดจ้า ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้การันตีว่าแซ่บ โอ้ย แทนใบย่านางจ้ะ แม่นหมดค่ะ งามๆ อ่อนๆ อยู่ข้างสวนแอปเปิ้ลเขาเจ้า เขาเจ้าปลูกแอปเปิ้ลไว้ข้างทาง ข้างทางสวนแอปเปิ้ลเขาเจ้ามัน แต่ปลูกก็บ่เห็นเขาเจ้าดอก เขาเจ้าปลูกงามคือข่อยนี่แหละ ตอนนั้นนะ ต้นงามๆ บักหำกับน้องป่า พากันขนไปถิ่ม ปลูกงาม ตัดถิ่มเลย มันดกหลาย คร้านขนถิ่ม เอาต้นหมากกันนะ หมากแพมาปลูกแทน หรือหมากอีหยังกับบ้านเฮา หมากเชอรี่ เออ บ่แม่น คล้ายๆ เชอรี่นี่แหละ หมากแพ ปีนี้ก็สิบ่เป็นหน่วยดอกค่ะ เพราะว่ายังต้นน้อยอยู่ อันนี้แฮงแต่งาม เมื่อน้องคนที่มาเก็บเห็ดนำมันนะ กับอาพาน นี่เพิ่นนั่นนะ แซ่บหลาย แกงไว้ถ่า แกงไว้ให้กิน แซ่บหลายซั่น นางมีแต่สิเก็บเอาหญ้าเอ็นยืดไปเฮ็ดแทนย่านาง ก็เลยเอามางวดหน้าจั่งมาเก็บเอาจั่งงาม มื้อนั้นบ่ได้ผ่านป่าหญ้าเอ็นยืด เลยบ่ได้เก็บ นี่ค่ะ โอ้ย ตาสะออนเลย ไปหั่นล้างดีๆ แล้วก็หั่นบาดนี้ หั่นแล้วก็ปั่น โอ้ย ใส่ช่องฟรีซไว้ที่มันแซ่บ เป็นยาสมุนไพรนำ ก็สิคือน้ำยานางบ้านเฮา บ้านยานางบ้านเฮา นั่น หมากตำแย โอ้ย ที่แม่นสุดลวดเนาะ บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง งามก็สาวอ้อสาวอ้อ บ่เบิ่งว่าแม่นหยังอยู่ข้างๆ โอ้ย ต้องถือถุงถือกล้องมาแล้วบ่ถนัดค่ะ ลม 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 พี่น้องค่ะ อ่อนๆ งามๆ ค่ะ เอ้า พออยากได้ฮากเท่าใดหังแล่นขึ้นมานำเนาะ ฮากเท่าใด นี่ค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆ ได้หลายละ งามเลยค่ะ พี่น้องค่ะ งามงาม นี่ค่ะ อยู่ข้างป่าข้าว ของฟรีจากธรรมชาติจ้า ของ โอ้ย มีหมากตำแยบ่เห็นหรอนี่ มีหมามุ้ยบ่อยู่หรอนี่ ของฟรี แล้วก็ของดีจ้ะ ของฟรีของดีจากธรรมชาติ อยากห่างยาวมานี่ แต่ว่าต้นใหญ่ใหญ่ มันพันธุ์คนละพันธุ์ค่ะ แล้วก็สิมีตัวผู้ตัวแม่ มีอันน่ะ ใบยาวๆ เรียวๆ สิเป็นตัวผู้ อันนี้สิเป็นตัวแม่ ถามว่าสรรพคุณคือกันบ่ ก็คล้ายกันค่ะ บ่ได้แตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้แตกต่างกันเลย เฮาเห็นอะไรเฮาก็เก็บอันนั้นล่ะ นี่สองต้นนี้ยังงาม มึงเนี่ย มีแต่ไม้ใหญ่ๆ ว่าไม่น่ายายตา มึงเนี่ยค่ะ สะออนเลย มึงเนี่ย ของบ่ผ่านเนาะพี่น้องค่ะ ของดีมีประโยชน์ ของดีมีประโยชน์ ฟรีอีกต่างหากจ้ะ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ถุงบักใหญ่ สิพากลับเด้อค่ะบัดนี้ สิพากลับแล้วค่ะ ได้ถุงบักใหญ่แล้ว หญ้าเอ็นยืดก็เลย